สวัสดีครับชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปมื้อนี้ครับ คลิปมื้อนี้สิให้พี่น้องได้เห็นความแตกต่างระหว่างฉีด 0060 กับบ่ฉีด 0060 หัวมันสำปะหลัง มันสิมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับ ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้รับเบิ่งได้รับชม ให้พี่น้องได้ตัดสินใจ และก็ให้พี่น้อง ได้ คิด ได้พิจารณาว่าการฉีดกับบ่ฉีดนี่ มันสิเป็นแบบใดครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับมื้อนี้ เนี่ย โอ้อยู่ลึก พุ่นน่ะ อยู่ข้างในพี่ เนี่ยครับ สองหัว หัวหนึงอยู่ข้างล่างหัวหนึงอยู่ข้างบน เนี่ย สองหัวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน ใหญ่ยาวครับ เดี๋ยวกดฟังพี่ เนี่ยครับ โอ้ย ยังบ่สุดอยู่ เนี่ย เป็นไดพี่น้อง ข้อแตกต่าง งา ใบล้นมัด เนี่ยอยู่ทางใต้พุ่นครับ ครับ เห็นไปพี่น้องความแตกต่าง นี่คือฉีดนะครับ นี่คือฉีด ฉีด0-0-60ฉีด0-0-60เนี่ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับขวดไม่ไหวแล้วเมื่อย พี่น้องก็จะได้เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ผมขวดให้เห็นจ้าๆเลย หัวใหญ่หัวน้อยซ้ำใดกับพิจารณาเอาครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง ตัวที่บริฉีด0-0-60ครับแต่ผมก็จะฉีดอยู่แต่พันฉีดครับตอนนี้ เนี่ย ให้เบิ้งตัวนี้ซะก่อน ครับประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เนี่ย ขวดบสุดเด้อเมื่อย สองฟัง ฟังนี่เฮือน เนี่ย ครับ อยู่หันสอง ทางใต้บริขวด3 4 5 6ให้เบิ้งเป็นขาวๆประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ นี่นะครับ ใบเขาล้นมัด เอา เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไป ทั้งพุ่นบัดนี้ไป เบิ้งตัวที่ บริฉีดครับไป ครับได้มาฮอดแล้ว เบิ้งครับใบของเขา ตัวนี้คือบ่ได้ฉีดครับ บ่ได้ฉีด0-0-60ครับตัวนี้ เบิ้งแตะใบแล้วครับ จนฮอดดินเลย งามครับงามหลายงามแฮง เดี๋ยว บ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องขวดเลย ขวดให้เห็นเลย ลงมืออีกแล้ว โอ้ ขวดปั๊บเจอเลย ใบดกกับใบบ่ดกนี่ ผลดีกับผลบ่ดีมันจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สามหัวแหละครับ โอ้ยขวดยากพี่น้องเลย เนี่ยครับ ข้างในนี่ ขวดที่ไหนละบาดนี่ เอาเพื่อ FC เพื่อพี่น้องอยากเห็น เพื่อการตัดสินใจครับ ขวดเลย โอ้โห ทุ่มเทขนาด นี่นะ 1 2 3 4 5 หาแล้วพี่น้อง เบื้องใบของเขาครับ ยังหลายอยู่คือเก่า พี่บ่นี่ จะบ่ล่มจะบ่ <laughs> ขวดออกจนหมดล่มซะล่ะ ขาดลายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาละงานนี้ เอาครับ ไผสิเป็นหมู่ไผสิเป็นจ้า <laughs> ให้พี่น้องตัดสินใจเอาเด้อครับ เนี่ย ให้พี่น้องตัดสินใจเอา ใบดกกับบุ้ยใบอันไหนดีกว่ากัน1 2 3 4 5 6 7 7แล้ว หัวยาวเลยครับวันสุดดิเนี่ย จกลงไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผมจกลงไปบ่ได้แล้ว นี่คือบริฉีดครับตัวนี้คือบริฉีด เนี่ยไปขุดไฟนั่นอีกเดี๋ยวผมกราบในขั้นนั้นก่อน โอ้ยหมุนยากดีครับ ใบเขาดก เอา โอ้ย เจอแล้วพี่น้อง บังที่สองแล้ว พังเลย เอา เนี่ย เอาพอคร่าวๆก็ต้องพี่น้องเนาะ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่ก็แม่น เบิ้งหัวผมแล้วครับ ตำใบแล้ว เอาขวดอีก เอาให้มันจบ เดี๋ยวพี่น้องจะคลองใจ โอ้ยขี้ดินเข้าตาครับ อยู่ในบุญครับ เอาจกตลอบน้องจะให้เบิ้ง จะไปหมุนข้างในกันไหลเถอะ ไม่ไหวแล้ว เนาะ เอา ให้พี่น้องเบิ้งตรงนี้ละ เอาเบิ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหัว สองหัว สามหัว ข้างในพุ่นก็มี บกขวดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทางนั้นอีก เนี่ยครับ ใบเขายังหลายอยู่นี่ เนี่ย ตัวใดก่อนฟังนั่น สามหัว สี่ครับห้า หก ห่วย มันสูสีแขนมันบ่นี่ เจ็ด แปด เก้า 10สะพอกข้างบนนี่10ยังไม่ได้ขวดลงไปข้างล่างอีก ก็ถือว่าดกอยู่ เป็นไงพี่น้อง พี่น้องได้เห็นแล้ว ตัวที่ฉีดกับบ่ฉีดครับเนี่ยใบเขายังเหลือได้ครับ ยังเหลือหลายเก่าอยู่นี่ใบเขา แต่แม่นนะก็แทบสิบ่ล้นเลยล่ะใบ แม่นหมดเลยครับผม ถ้ามีผมบ่ได้ฉีด แต่ผมฉีดฮอร์โมน ตัวนี้ ฉีดฮอร์โมน เดี๋ยวเอาต้นข้างๆกันให้เบิ่งอีกเนาะ เอา เลยโจกแล้วก็โจกให้พี่น้องไปเบิ่งให้ถือใจไปเลยครับ ตัดสินใจกันง่ายๆไปเลย ไปดกกับไปบ่ดกสองหัวแล้วนี่ โจกลงไปก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งบ่ต้องเบิ่งว่าความยาวดอก ขานขวดครับพี่น้อง เห็นแค่นี้ เนี่ยสองหัว ทางข้าง อย่าถามผมความยาวเด้อผมขันจก สามหัว เนี่ย หนึ่งสองสามสามหัว โอ้ สุดยอด เอาละงานนี่ พี่น้องว่ายังไงครับ ใบนี่ดกเลยนี่ บริสี0060ผมพันสีดอยู่ครับนี่0060นี่ หรือว่าต้องฉีดเพิ่มให้หัวมันใหญ่ ว่าอย่างไรครับพี่น้อง หัวดกอยู่ครับ หรือเขาต้องฉีดเพิ่มขนาด จำเป็นต้องฉีดบ่ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มา ว่าเขาต้องฉีดเพิ่มขนาดมันบ่ เนี่ยครับมัน5 เดือน ตัวนี้แปลงนี้นี่ ก็คือผมไม่ได้ฉีด0-0-60ครับ ใบเขาจะหนาตึบคือเก่าเลย ใบหนาใบเต็มคือเก่า พี่น้องท่านใด รับชมคลิปนี้แล้ว คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มา พูดคุยกันแน่ ว่าตัวที่ฉีดกับบ่ฉีดตัวที่ใบร่วงกับบ่ใบร่วงนี่มันจะมีความแตกต่างกันยังไงครับคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้อง นี่คือผมใส่ฮอร์โมนฉีดอย่างเดียวครับแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ด บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเม็ดครับคือผมใช้ฮอร์โมนฉีด ฮอร์โมน แบรนด์ใด เดี๋ยวผมจะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับ เอาไว้แต่คลิปต่อไปครับพี่น้อง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันแน่คอมเมนต์เข้ามา พูดรายละเอียดหรือพี่น้อง มีเรื่องใดข้องใจหรือพี่น้อง สิแนะนำผมกับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับด้วยพี่น้องกดไลค์ เพื่อจะได้ YouTube จะได้ แชร์คลิป พี่น้องจะได้เห็นเขาเรียกว่าเปิดการมองเห็นครับ กดไลค์ให้นะครับกดไลค์เป็นกำลังแรงใจนะครับ เนี่ยครับ หัวมันไฟเดียว เอาโจกเข้าไปอีก โจกเข้าไปอีก มีบ่ทั้งนี้ มีบ่ทั้งนี้ มีอยู่ครับ มีคือเก่า จกเข้าไปก็เจอคือเก่าเนี่ย เอาละงานนี่ เปลี่ยนไดครับงานนี่ โอ้โห ไฟเดียวนะ1 2 3 4 5 6เอาละ งานนี่เบอร์นี้ เอา เพื่อพี่น้อง ตรงนี้ดู มีบ่มีอีกครับ เนี่ย ทางนี้ก็มีครับนี่ โอ้โห เฮ้ย เอาละงานนี่ สายพันธุ์ระยอง เปลี่ยนได้ครับ โอ้โห สุดยอดว่ะพี่น้อง โอ้โห ดกขนาดเลยฟังนี่วันในขวดเลย แค่ไฟเดียวนี่ โอ้โห ผมมีคำตอบแล้ว ผมว่าใบเขาหลายนี่เขาสังเคราะห์แสงได้ดีครับ สังเคราะห์แสงได้ดีเลยหัวเขาสิดก โอ้โห บ่น่าเชื่อเลยครับ บ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง เอาไปเบื้องฟังนั่นอีก เอาละหมุนอยู่นี่ละ เอาฟังนี้ โอ้โห กดปั๊บเจอเลยครับ โอ้โห บ่อยากบรรยายเลยพี่น้อง เพี้ย โอ้โห โห สุดยอดอีหลีครับ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห โอ้โห เนี่ย โอ้โหครับ ปีนไหน พี่น้อง เห็นชัดเจนไหมครับ โอ้โหงามันพูดนะ ตามผม เนี่ย ยังขวดบ่หมดครับยังบ่รอบเลย บ่ไหวแล้วเมื่อย เนี่ย เบื้องแค่นี้ก็น่าจะเห็นข้อแตกต่างแล้วเนาะผมว่า เป็นยังไงพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับเด้อคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน ระหว่างฉีด 0060 หรือว่ามันบ่ได้เกี่ยวกัน หรือว่ามันเกี่ยวกันครับ นี่คือใบยังคือเก่าอยู่ครับยังเต็มคือเก่าอยู่ นี่แหละครับ ผลลัพธ์ที่ได้ เป็นที่น่าพอใจครับ ผมก่อน ถือว่ามาตรฐานครับ เบิ่งครับพี่น้อง ใบเขาหลายหลายเด้ โอ้โหมาตรฐาน พี่น้องอยากรู้บ่ว่าฮอร์โมนชนิดใดที่ผมฉีด ถ้าพี่น้องอยากรู้ อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ เนี่ยครับ เอาให้พี่น้องเห็นนี่ก่อน พี่น้องเบิ่งก่อน เนี่ย เนี่ย แล้วก็เนี่ย แล้วก็ฟังนั่นที่ผมไปขวดมาเมื่อกี้เนี่ย สายพันธุ์ระยองครับ ผม ถ้าพี่น้องท่านใด อยากเห็นฮอร์โมนผมฉีดนะ ฉีดบำรุงมันสำปะหลัง คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์ มาสอบถามพูดคุยกัน เดี๋ยว ผมสิเฮ็ดคลิปหน้า ถ้าพี่น้องต้องการอยากเห็น คือผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยครับ บ่ได้ฉีดปุ๋ยเม็ดเลย บ่แม่นบ่ได้ฉีด บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดฝังไว้น้ำแบบนี้ครับนี่เห็นบ่ครับบ่มีเด้ ผมบ่ได้ขุดใส่ปุ๋ยเม็ดเลยบ่มีครับ เพราะว่าผมฉีดทางใบอย่างเดียว คือ ผมเน้นลดต้นทุนครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเม็ดเมื่อหลายบ่ไหวครับ ลดต้นทุนครับ แต่ก็ถือผลผลิตถือว่าโอเคเด้ผมว่า ตามที่พี่น้องได้เห็นเนี่ยนะครับ เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็น ให้พี่น้องท่านอื่น ได้เห็นคลิปนี้พี่น้อง ชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังนำกันนี่แหละ ได้เห็นเพื่อได้เป็นประโยชน์ บ่หน่อยก็หลายครับ คลิปนี้จบไปเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ